ไม่ต้องให้กระจุกกันมากเอาแบบกระจาย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิพวกกินกลับเดี๋ยวสิ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาถ่าย MV นะครับ ที่บ้านสวนบอกเลยว่า location แบบโคตรดีอ่ะดูนะ คือแบบเป็นบ้านเกษตรที่แบบว่าบอกเลยว่าจะเป็น location ที่แบบว่า เป็น ที่อยู่แบบในฝันของทุกคนอ่ะ อันนี้จะเป็นสวนที่แบบเนี่ย อันนี้คือในพื้นที่บ้านทั้งหมดนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา มีห่าน คือดีมาก ตรงนี้ข้างหลังจะเป็นสวนมะพร้าวแล้วก็ซื้อคลองเล็กๆตรงนี้ก็จะเป็นแบบคลองน้ำที่สามารถพายเรือแบบเรือเล็กๆเรือโปงเรืออะไรเงี้ยรอบบ้านได้เลยนะ คือโคตรดีอ่ะ วันนี้ก็มาถ่าย MV เพลงขอเหล้าล้างใจนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยนะครับ
อันนี้เป็นพระเอกของเรานะครับ วันนี้จะมาเสียใจเพราะถูกทิ้งหรือว่าตกน้ำครับวันนี้ทางพระเอกของเราซ้อมอยู่บนเรือก่อนครับ เป็นไงบ้าง มันทรงตัวพอโอเคอยู่ไหม ไม่พานางเอกจมนะ
พอมันนิ่งสักพักหนึ่งอะมันจะได้
เอ๊ะมันเดี๋ยวนะมันมีที่นั่ง
พอลอยมา ตรงนี้เรานิ่งสักพักหนึ่งอะได้
ใช่ไหมมันมีที่นั่งอันเดียว มันจะนั่งสองคนอย่างเงี้ย ต้องเอาไม้กระดานมาอีกอันหนึ่งอะมาพาดใช่ป่ะ
ใช่ใช่พอออกแรงหน่อยหนึ่งอะ
อันนี้เราสามารถเก็บพวกใบไม้ออกจากเรือได้ไหม อันนี้แอบ
อ่ะหลบมุมเอาได้ไหม
อันนี้ที่ถามนี่ไม่ใช่อะไรจะใช้พระเอกทางอ้อมไหมคือเก็บใบไม้ให้กูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เราหลบมุมเอาได้ไหมเพราะว่า <laughs> แค่กูพายเดี๋ยวกูยังไม่รอดเลยตอนนี้
ตอนถ่ายจริงก็ ประมาณเนี้ยระยะสายตาไม่ถึง
เราเอามุมนี้นะ
เออ
ประมาณนี้นะ โอเคงั้นเรารอดแล้ว
โอเครอดละ
ถ้าไปไกลกว่านี้
สอบพายเรือของเรา
ไม่รอด
อ่ะ เดี๋ยวไปลุยดูจุดอื่นกันบ้าง
ใจเย็นนะคะ ใจเย็นนะคะผู้กินกลับใจเย็นนะคะ แล้วเราต้องเอาไปด้วยเราต้อง
คือการจัดพ็อปนะ
เอาใกล้ๆเรือที่สุดอ่ะ
อันนี้แหละสวยสุดดูแล้วสมมาตรสุดแล้ว
มีความปลอมบัว
อะไรคือความปลอมนะ อะไรคือความปลอม สู้มากครับลงทุนถ่ายเองจัดเองรับกูด้วยรับกูด้วย อันนี้เป็นคิวเสียงนะครับ
ลงน้ำไปเลย ลงน้ำไปเลย
เดี๋ยวไม่ทันได้ถ่ายเลยเหนื่อยมาก
เองค่ะทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้พลาดตรงไหนครับผม ไม่บอกกูจะทิ้งลงน้ำแล้วนะ
รอตอนผู้กินกลับแป๊บหนึ่งนะคะ ไปเอากล้อง
โอเคพลาดตรงนี้แหละ เดี๋ยวให้มันมาขยับ
เอากล้องหาย
1 2 3
อันนี้คือท่านผู้กินกลับเขาจะนั่งใช่ไหม
อ่ะกูหงายจุดที่ดีที่สุดเลยมีตะปู
<laughs> อันนี้คือมันมั่นคงแน่นอนชัวร์
ก็ให้กูขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะถ่ายกัน ตรงนี้เลย เราติดตามชมครับผม
เตรียมตัวเลยเหรอวะ
ขวดตั้งไว้อย่างนี้ขวดตั้งขวดประมาณนี้ขวดหันไปหาปากแกแต่ว่า แล้วแกปล่อยแขนมาข้างหน้าเลยปล่อย มันดูเหมือนเท้ามันดูเหมือนเท้าไป งอนิดนึงงอ งอ โอเคแล้ววางบนขวดมา โอเคปล่อยมือธรรมดา โอเคอย่างนั้นแหละเราหลับตาดิ หลับตาเหมือนร้องอยู่อะแต่ว่าหลับตา แบบร้องแบบมีฟันอะ มันหลับเกินอันนี้มันหลับเกิน หลับนะหลับตาเลยนะ 5 4 3ยกเหล้า ร้องไห้ไม่ต้องเดินนะ สวย ตะโกนขึ้นฟ้า โอเคได้5 4 3ล้มไปมองกล้องเหมือนจะลุกขึ้นมา โอเค ยกเหล้า พอ เสียใจ คัด
ขอเหล่าจะกลมสาดใจระทมให้ลืมคน ตอนแล ลืมคนที่ทำให้แย่ลืมคนบอกแค่ลืมคนหลายใจเสิร์ฟลงที่โต๊ะ